มาต่อข้อที่ 7 นะครับ ตั้มมีเงิน 11 ส่วน 30 ของราคาจักรยานพ่อให้อีก 5 ส่วน 12 ของราคาจักรยานยังขาดเงินอีก 650 บาทนะครับ งั้นเอา 11 ส่วน 30 11 ส่วน 30 กับ 5 ส่วน 12 มาบวกกันก่อนนะครับ ทำส่วนให้เท่ากันที่ 60 นะครับ 60 30 คูณ 2 11 คูณ 2 ได้ 22 12 คูณ 5 5 5 25 เท่ากับ 47 ส่วน 60 ดังนั้นขาดอีก 13 ส่วน 13 ส่วน คิดเป็น 13 ส่วนคิดเป็นเท่าไหร่ครับ 13 ส่วนคิดเป็น 6 ยังขาดเงินอีก 650 บาท 1 ส่วนคิดเป็นก็ 650 หาร 13 ได้เท่ากับ 50 บาทนะครับ 50 บาท เพราะฉะนั้นจักรยาน 60 ส่วน คิดเป็นก็เอา 50 คูณ 60 5 6 30 ใส่ศูนย์อีก 2 ตัวเป็น 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาท คำตอบคือ 3,000 บาท ต่อไปมาดูข้อที่ 8 นะครับ 20 ดอลลาร์ 20 ดอลลาร์ 20 ดอลลาร์อยู่ไหน อยู่นี่ เลขอัตราการแลกเปลี่ยนคือ 32.45 ดังนั้นเราก็เอา 9,000 9,086 หารด้วย 32.45 เท่ากับ 280 ได้แล้ว 280 แต่ 280 นี่คือดอลลาร์ ดังนั้นไปแลกธนบัตรใบละ 20 ดอลลาร์ก็หาร 20 อีกครั้งหนึ่ง ตัด 28 หาร 2 คือ 14 ใบนะครับ 14 ใบ ข้อ 9 เหมือนเดิม หาน้ำผลไม้ก่อน ก็ 330 ลบกับ 171 ลบกับ 64 เท่ากับ 95 น้ำผลไม้ 95 นะครับ โจทย์ถามกาแฟต่อน้ำผลไม้เหมือนเดิมก็คือ 171 ต่อ 95 95 ทำให้เหลืออะไรได้ครับ เหลือ 5 ได้ เพราะฉะนั้น 95 หารอะไรได้ 5 เอา 95 มาหาร 5 ก่อน แน่นอน 95 ต้องหาร 19 ดังนั้นลองเอา 171 หาร 19 ดู ได้ 9 นะครับ เพราะฉะนั้นหาร 9 หาร 9 ทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เท่ากับ 9 ต่อ 5 นะครับ 9 ต่อ 5 5 ทำเป็น 100 โดยการคูณ 20 9 ก็ต้องคูณ 20 ด้วย ก็จะได้เท่ากับ 180 ต่อ 100 ดังนั้นกาแฟคิดเป็นร้อยละ 180 ต่อน้ำผลไม้นะครับ ต่อน้ำผลไม้ ข้อ 10 ร้านค้าประกาศลดราคาทีวี 45% แม่ซื้อมา 9,900 บาท ร้านค้าติดราคาทีวีที่แม่ซื้อไว้เท่าไหร่ ติดราคานะครับ แม่ซื้อทีวี มาเริ่มกันที่ประโยคนี้ หมายความว่าถ้าติดไว้ 100 ลดให้ 45 บาท แสดงว่าแม่ซื้อไปในราคา 55 บาท แม่ซื้อมา 9,900 บาท ก็ได้เท่ากับ 100 หารด้วย 55 คูณกับ 9,900 9,900 หาร 55 ได้เท่ากับ 180 180 คูณ 100 ก็คือใส่ 0 2 ตัว 1 ใส่ 0 2 ตัว เพราะฉะนั้นแล้วทีวีเครื่องนี้เดิมเนี่ยติดราคาไว้ที่ 18,000 บาท ข้อที่ 11 แข่ง 16 ทีมก็คือ 1 บวกถึง 15 ถูกต้องไหมครับ จำนวนมากคือ 15 บวกจำนวนน้อยคือ 1 คูณจำนวนทั้งหมดคือ 15 และหารด้วย 2 ในวงเล็บบวกกันได้ 16 16 หาร 2 เหลือ 8 8 คูณ 15 ได้ 15 4 60 15 8 ก็ได้ 120 ครั้งนะครับ 120 ครั้ง